ครับ นะ คุณสรยุทธ์ก็บอกว่าอีกฝั่งเขาก็ครหาฝั่งคุณช่อว่าพยายามผลักดันผู้สมัครเพื่อจะเอาสวสีส้ม คุณช่อก็บอกว่าพันนิกาบอกว่าดิฉันเห็นเลยว่ามีบางพรรคการเมือง ที่ยกจังหวัดหลายที่ชัดเจนว่าเป็นคนของพรรคการเมืองยกเซตประมาณ 80-90% การที่เรารณรงค์ไปให้ประชาชนไปสมัครสวไม่มีใครห้ามแต่เขาแค่ห้ามให้พรรคการเมืองส่งผู้สมัคร คำว่าสวสีส้มไม่มีอยู่จริง นะครับนะไม่มีอยู่จริงนะสีส้มนะ เพราะไม่มีบัญชีรายชื่อผู้สมัครของพรรคก้าวไกล นะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดของพันนิกาวานิช โฆษกคณะก้าวหน้าสัมภาษณ์ถึงประเด็นการหัวเลือกสวมีอยู่แล้วหัว นะครับประเทศไทยในเรื่องหัวเนี่ยมันถือว่าเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยไม่เชื่อถาม น้องอุ้งอิงดูสิคุณหนูอุ้งอิงอ่ะไปไหนไม่รู้ช่วงนี้เงียบไปเลยอุ้งอิงอ่ะพอเห็นสื่อแล้ววิ่งแจ้นเลยนะรองเท้าหลุยกระเด็นเลยพูดง่าย ไม่รู้ตอนไหนเราเห็นนักข่าวเหมือนเห็นผีอ่ะอุ้งอิงอ่ะ เวลานักข่าวเจออุ้งอิงคุณพ่อจะไปศาลไหมคะ <laughs> ห่วงแกจะหนีอย่างเดียว หนูอุ้งอิงก็เลยไม่รู้จะอยากตอบยังไงแล้วพอตอบไปทีไรคุณพ่อไม่ไปสักที แซวเล่นนะครับน้องอุ้งอิงเนี่ยคุณหนูเรียกว่าคุณหนูดีกว่านะ อุ้งอิงเนี่ยเป็นลูกเจ้าสัวเป็นคุณหนูถ้าวันข้างหน้าเราโชคดีเราอาจจะได้คุณหนูมาเป็นนายกนะ แต่ต้องดูแลประคบประหงมเลยเดี๋ยวแกพูดผิดพูดถูกแล้วยุ่งยิบหายเลย นะ อำเภอหาดใหญ่อย่าดันพูดไปเป็นประเทศไปล่ะเดี๋ยวจะกลายเป็นล้มล้างการปกครองไปนะครับ ประเด็นอะไรปั๊บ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 นะครับ การรณรงค์ให้เลือกสวไม่มีใครเนี่ยครับเนี่ยสวสีส้มหรือเปล่าไม่รู้นะว่ากันไปนะ การเลือกสวชุดปัจจุบัน หัวยากครับ นะครับ หมอวรงค์ขอให้จับตาดูทักษิณพรุ่งนี้ว่าจะไปพบอัยการไหมกลัวจะติดโควิด ติดโควิดกับติดคุกเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันนะ นะ ก็เครื่องบินแกพร้อมไหมนักบินส่วนตัวตอนนี้ล้อยางเติมลมรอแล้ว นะเครื่องบินเข็มตรงเข็มทิศ นะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็เรือน้ำมัน3 ลำยังเหลือ นะครับเรือน้ำมันในตอนนี้ก็อยู่ดีๆนะเรือนะ ยังหายอ่ะ เขาเรียกชิปหายชิปแปลว่าเรือหาย ของกลางเรือน้ำมันบรรทุกน้ำมัน 300,000 ลิตรหายนะหายไป5 วันตำรวจยังจับไม่ได้เลย นะครับ นะเรือเนี่ยวันนี้เขาบอกตอนบ่ายจะตำรวจจะแถลงข่าวแล้ว นะบางคนก็บอกว่าไอ้เรือน้ำมันที่ไปจับมาเนี่ยไป คนละลำหรือเปล่าก๊อปปี้ทำใหม่หรือเปล่านะ เขาก็ว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยเชื่อตำรวจนะเพราะตำรวจเป็นไงเป็นอาชีพที่ถูกกล่าวหาว่าโกหกมากที่สุดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ละ ผมมีเพื่อนเป็นตำรวจพอเวลาพูดอะไรถามว่าเฮ้ยเรื่องจริงเหรอ สาบานได้เลยนะเดี๋ยวนี้คุยกันเมื่อวานนี้ก็ไปที่โคราชเจอผู้กำกับสืบแล้วก็เจอเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนจาก กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ก็ FC พี่เด เฮ้ยมาทำไรอ่ะ มาดูแลความสงบจริงเหรอผมสาบานได้เลยสารวัตรสืบบอกอะ FC พี่เดเนี่ยแต่ละคนนี่หน้าตาเนี่ยพูดจาน่าเชื่อถือได้อะแต่ว่าต้องให้พนมมือก่อนนะไม่ได้ เพราะว่า ตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่ สังคมแม่งตั้งคำถามเยอะแต่จริงน่ารักนะตำรวจแต่ละคนเมื่อวานเนี่ยเจอถ่ายรูปกันบานเลย แม่งไม่รู้ถ่ายรูปกูไปออกหมายจับหรือเปล่าไม่รู้เห็นเมื่อวานเนี่ยบอกพี่เดขอถ่ายหน่อย กลัวแม่งจะไปออกหมายจับกูเนี่ย นะครับ นะครับ นะก็ทักษิณเนี่ยคิดว่าไปแล้วเนี้ย นะ เครื่องบินส่วนตัวแกน้ำมันเต็มถังนะพร้อมเลย แล้วก็เรื่องตำรวจวันนี้ก็จะแถลงข่าวนะครับยึดเรือ3 ลำได้แล้ว น้ำมัน 300,000 ลิตรอยู่ไหมล่ะ แต่ว่าตำรวจมีทางออกนะอ้างว่าน้ำมัน 300,000 ลิตรเนี่ยระหว่างหลบหนีเนี่ยมันรั่วลงทะเลไปได้ไหม รั่วนะ 300,000 ลิตรผมเอา40คูณไปก็บอกประมาณ12 ล้านนะผมว่าน้ำมันน่าจะรั่วหายหมดแล้วนะ รั่วลงทะเลไปหมดแล้ว เรือนี่ก็ไม่รู้ลำเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ นะงานเนี้ยดูก็แถลงข่าวที่มีตำรวจต้องรับผิดไหมตำรวจน้ำเนี่ยมีหน้าที่รักษาของกลางแม่งปล่อยเราของกลางคดีสำคัญหายไปได้ไงเป็นคดีความผิดนอกราชอาณาจักรอะพี่น้องครับพี่น้องคิดยังไงอะ คิดยังไงอะ โอ้โหเรือหายนะ ของกลางเป็นแหวนเพชรหายไปอย่างอันนี้ทำไมเนี่ยเรือ ประเทศเดียวในโลกอะ ของกลางขนาดนี้หายแล้ว เสียแมวเสียหมากันเลยตำรวจอะนะสอบสวนกลางก็ต้องดูแลนะครับ สังเกตเดี๋ยวนี้ตำรวจสอบสวนกลางไปไหนมาไหนเนี่ยเอาปี๊บคลุมหัวหมด นะครับนะก็เสียแมวเสียหมาก็ตรงเนี้ยอีกเรื่องหนึ่งก็มีเหมือนกันเนี่ยตำรวจสืบ7ไปไถพวกไอ้น้ำกระท่อมกระเทิมยาเสพติดอ้างชื่อสอบสวนกลางไอ้ชิบหายเอ้ยเองจะไปทำชั่วทำไมไม่อ้างสังกัดตัวเองดันไปอ้างสอบสวนกลางสอบสวนกลางก็โดนหลายดอกไหนจะทางหลวงเลยไหนจะน้ำกระท่อมไหนจะเรือหายอีกโอ้โหสอบสวนกลางตรงนี้เหนื่อยเลยนะโดน แต่ผมก็เชื่อนะตำรวจสอบสวนกลางเป็นคนดีนะส่วนใหญ่นะอาจจะมีคนไม่ดีบ้าง คนสองคน นะก็คือประกอบไปด้วยอะไรมาหนึ่งคนดูต้นทาง นะ คนสองคนอาจจะนะปิดกล้องวงจรปิด นะอีกคนก็มีหน้าที่เฝ้าเขาไปไงหลับยามนะหรือไม่ก็ตอนที่เขาเอาเรือหนีก็ตอนนั้นพอดี ขอโทษครับเจ้านายผมเดินไปขี้ครับพอดีมันปวดตรงขี้พอดีไปไงก็รอดตัวไปอีกคนไปต่างประเทศก็รอดไปนะ ตอนนั้นพอดีผม กลับบ้านครับ พอดีเมียเรียกพอดีมีปัญหาทางบ้านนะเพราะฉะนั้นแต่ละคนนี่เป็นไงรอดหมด ติดคุกอยู่คนเดียวคืออะไรรปภ นะครับส่วนใหญ่เป็นเงี้ย นะเดี๋ยวประเทศเราเนี่ยแล้วดูที่วันนี้เขาแถลงข่าวจะมีใคร ติดคุกไหมพี่น้องว่ามีตำรวจติดคุกไหม ครับ ประเทศไทยแม่งก็น่าอยู่อย่างเงี้ย ช่างรับเหมาดวงเฮงถูกรางวัลที่1 12 ล้านดีใจด้วยนะ เนี่ยแหละครับ ความหวังคนไทยแม่งมีอย่างเดียวคือสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลนะสลากของรัฐบาลรัฐบาลนี่สิ้นหวังเลยประชาชนบอก ถ้ามันลาออกยุบสภาไปได้ดีเลยเพราะอะไรแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยวันๆแล้วถ่ายรูปจัดอีเวนต์ถ่ายรูปจัดอีเวนต์ทำได้แค่นี้ นะนำเสนอข่าวอย่างเดียว นะเจสซี่คดีดังนะเจสซี่ครอบครัวน้องพิมพ์อดีตแฟนสาวเจสซี่ร้องทนายหลังพยายามขอไกล่เกลี่ยคืนเงินแต่แม่เจสซี่ไม่ยอมพบมีหลักฐานการโอนเงินเพียง 400,000 พร้อมโต้แม่เจสซี่ไม่ยอมทำตาม ไม่ยอมมาตามนัดเนี่ยปัญหาในครอบครัวเนี่ยมันยุ่งไปหมดอะ ครอบครัวระเวงต่างปัญหาเยอะผัวเมียเมียแม่ลูกโอนเงิน <laughs> นะ ก็อย่าไปตัดสินเลยครอบครัวไหนนะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ นะครับเราไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันเราอย่าไปตัดสินก็เลยเราไม่ใช่ผู้พิพากษานะฮะผัวเมียตีกันเราก็ไม่รู้อะไรแล้ว นะครับ พ่อน้ำตาตกลูกสาวฮุบเงิน 4.6 ล้านไอ้นี่ก็เหมือนกันเนรคุณอีก นะครับนะ ถ้าสมมติเป็นเรื่องจริงก็เนรคุณแต่เราก็ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่าดูข่าวแล้วก็ดูละครดูตัวเราอะ พ่อน้ำตาตก ถูกลูกสาวแท้ฮุบเงินเวรคืนที่ดิน 4.6 ล้านต้องยกมือไหว้ให้เอามาคืนหน่อย ด้านลูกสาวอยากได้ให้ฟ้องเอา หอกหักสากกระเบือเลย เอาเงินพ่อแล้วไปท้าให้พ่อฟ้องแล้วคนอย่างเงี้ยตกนรกเลยเนี่ย คนเราเนี่ยเห็นเงินเนี่ยไม่กลัวตกนรกเนี่ย นะ อันนี้ก็เป็นข่าว นะครับก็เห็นแล้วน่าสงสารถ้าไม่มีใครช่วยเหลืออะไรก็บอกพี่เดนะ ดูแลให้เพราะพี่เดรับจบนะพี่เดรับจบ นะครับนี่ก็ต้องดูแลนะครอบครัวนะ จัดไปนะครับ น้ำมันโลก ลดลงเล็กน้อยแต่เมืองไทยก็ขึ้นเอาขึ้นเอา ฝรั่งเศสเดินขบวนประท้วงขวาจัด โอ้ นะครับอันนี้อีกเรื่องก็เป็นน่าสนใจนะครับใครที่เป็นนักแสดงนะครับสไปซ์แรปเปอร์ชื่อดังเจ้าของผลงานเพลงทนยอดวิว420ล้านถูกต้นสังกัดเก่าฟ้องผิดสัญญาเรียก14ล้าน คดีประเภทนี้ ส่วนใหญ่ศาลยกฟ้องผมมีทำหนึ่งพระเอกนางเอกโดนฟ้องมาจากค่ายละคร70 กว่าล้านเนี่ย คุยไปคุยมาถอนฟ้องไปเรียบร้อยแล้วเด็กมันไม่มีตังค์จ่ายหรอกครับ นะครับ และไอ้สัญญานักแสดงเนี่ยมันส่วนใหญ่เอาเปรียบครับเวลาผิดนัดมันคิดค่าปรับ14ล้าน15ล้านเนี่ยมันมีครับเนี่ยแล้วเด็กมันจะเอาที่ไหน มาจ่ายล่ะครับ นะมันเอาเปรียบนะสัญญาพวกนี้สัญญาไม่มันทำ ตำรวจสอบสวนกลาง ยอมไม่ได้ถูกชิงเรือเหมือนโดนล้วงคองูเห่า ผมว่างูเหลือมหรืองูเขียวแล้วมั้ง เสียแมวก็ไปแถวแล้วครับ ก็เรื่องราวก็หลายเรื่องนะ สตอรี่มันก็เยอะ ก็เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์พี่เด